5 ประโยคปฏิเสธไว้บอกเพื่อน เวลาคุณไปไหนไม่ได้นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ โค้ชรภัทร รพัฒนามนมงคลนะคะ ภาษาเยอรมันมันสนุกค่ะ วันนี้มี 5 ประโยคนะคะ มาฝากกันค่ะ เคยไหมคะที่เวลาเราอยากปฏิเสธเพื่อนค่ะ อยากปฏิเสธเวลาเขาชวนไปไหนแล้วเราไม่อยากไปนะคะ ยิ่งสถานการณ์แบบนี้ใครชวนไปไหนเราไม่อยากไปอยู่แล้วใช่ไหมคะ เรามาดูแต่ละประโยคกันนะคะ ที่เราจะพูดนะคะ ประโยคที่ 1 เลยนะคะ ข้อที่ 1 นะคะโค้ชจะไล่เรียงลงมา 1 2 3 4 5 นะคะ 1 บอกว่า Ich bin beschäftigt Ich bin beschäftigt นะคะ Ich bin beschäftigt แปลว่าฉันน่ะยุ่งอยู่นะคะ ฉันยุ่งอยู่นะคะ นี่คือประโยคที่ 1 นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ 2 ค่ะ Ich habe zu viel zu tun. Ich habe zu viel zu tun ประโยคที่ 2 นะคะ Ich habe zu viel zu tun แปลว่าฉันน่ะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องทำนะคะ Ich habe zu viel zu tun นะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องทำนะคะ นี่คือข้อ 2 นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ดูหมายเลข 3 นะคะ Dieses Mal kann ich nicht. Dieses Mal kann ich nicht นะคะ Dieses Mal kann ich nicht นะคะ แปลว่าครั้งนี้นะคะ ฉันไม่สามารถจริงๆนะคะ ครั้งนี้นะคะ ฉันไม่สามารถจริงๆ ต่อไปนะคะ เราจะไปต่อที่ข้อที่ 4 นะคะ Ich habe schon Pläne. Ich habe schon Pläne. Ich habe schon Pläne นะคะ ประโยคในข้อที่ 4 เนี่ยค่ะ จะแปลว่าฉันน่ะมีแผนเอาไว้แล้วนะคะ มีแผนการเอาไว้แล้วนะคะ นี่คือความหมายของประโยคข้อที่ 4 นะคะ ต่อไปนะคะ ประโยคที่ 5 หลายคนทุกคนคงคุ้นเคยนะคะ Ich habe keine Zeit. Ich habe keine Zeit นะคะ Ich habe keine Zeit ซึ่งมันก็แปลว่าฉันน่ะไม่มีเวลานะคะ เอาละค่ะ หวังว่าครั้งต่อไปนะคะ เวลาเพื่อนชวนคุณไปไหนนะคะ โดยเฉพาะสถานการณ์อย่างนี้นะคะ แล้วเราไม่อยากไปนะคะ หวังว่าใน 5 ประโยคนี้นะคะ ก็อาจจะช่วยคุณได้บ้างนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ โค้ชมี Facebook นะคะ ชื่อ Facebook ภาษาเยอรมันมันสนุกนะคะ แล้วก็มี YouTube Channel ด้วยนะคะ ชื่อ YouTube Channel ที่มีชื่อว่า Actual Studio นะคะ แล้วก็มีคอร์สภาษาเยอรมันออนไลน์นะคะ ระดับ RI RSY BI ด้วยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ ทักมาที่ Inbox Fanpage นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ